พิเศษ ขอบคุณครับ เอาเงินก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอบคุณแม่กันครับ ขอบคุณครับ ออกมาอีกก็สิเอาอีกอยู่เด้ <laughs> ขอบคุณครับ ก่อนอื่น 10 นิ้วของผมพิธีกรพงษ์ลำเพลิน พร้อมกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัย กราบลงแทบตักพี่น้องเฮาเบิดสุคน พี่น้องอยู่ในสถานที่หม่องนี้ คือผู้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้พี่น้องครับ ขอบคุณทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นครับ ให้ความเมตตาหมอลำใจเกินร้อย ได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมอบให้พี่น้องแฟนๆในเขตรังสิต พี่น้องปทุมธานี พี่น้องกรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องอีสานคนบ้านเฮา เดินทางทำการทำงานอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่ ถิ่มความเมื่อยความล้าไว้ห้องไว้เฮือนไว้ซาน มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยสิพาพี่น้องม่วนหน้าฮ้านหน้าเวทีครับ กับเอกลักษณ์วัฒนธรรม ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยเอาเสียงพิณ เสียงแคน เสียงร้อง เสียงลำ ฝากต้อนพี่น้องหน้าฮ้านหน้าเวทีครับ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับ รักษาการรักษางาน รักษาความสงบ รักษาความปลอดภัย ภายในงานค่ำคืนของมื้อนี้ ที่ลืมบ่ได้ขอบคุณทุกความฮักทุกแรงใจพี่น้องเฮา จากหลายๆสถานที่ มื้อนี้เสียสละเวลาอันมีค่า เสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่ม ออกมานั่งเป็นแฮงใจชมผลงานการแสดงครับ การแสดงค่ำคืนนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาใดบ่ถืกบ่ควรบ่เหมาะสม 10 นิ้วของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิต ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ ณ โอกาสนี้ครับ นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอบคุณแม่วัชรีครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณแม่มะลินะครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ อยู่ดีมีแฮงเด้ออีแม่ครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจให้พิธีกรค่ำคืนของมื้อนี้นะครับ สำหรับผู้ใดให้เงินพิธีกรให้กำลังใจมื้อนี้ งวดสิมาขอให้ถืกสามโตตรงเด้อ สาธุ สำหรับผู้บ่ให้ก็ให้ถืกคือกัน แต่ว่าให้ถืกงวดละโตละโตก็พอนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ หมอลำใจเกินร้อยปีที่ 8 ครับ เดินทางมาจากบ้านเลขที่ 111 บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับ พระเอกบอยศิริชัย สร้างสรรค์งานโชว์ยิ่งใหญ่อลังการ มอบความสุขให้พี่น้องสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้ครับ มาพร้อมกับผู้ให้การสนับสนุนหลัก บริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัด สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท เครื่องดื่ม M150 แจกของทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง 10 บาท ครีมที่เธอต้องมี เจลครีมศรีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนาน 72 ชั่วโมง บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ งานโชว์ยิ่งใหญ่ในฤดูกาลปีที่ 8 ได้รับการสร้างสรรค์โดยทีมงานครูเบลอลังการโชว์ พร้อมกับครูกับบอดีไซน์ หมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอให้พี่น้องเฮามีความสุขหลายๆครับ ทุกวินาทีของพี่น้องมีค่ามหาสารคามคือบ้านเกิด ถิ่นกำเนิดหมอลำร่วมสมัย สืบตำนาน